สอนวาดพวงมาลัยวันแม่ง่ายๆสไตล์ปัน เริ่มจากวาดวงกลมซ้อนกันสองวงนะคะ แล้วก็วงที่สามตรงกลาง แล้วก็มีห้อยออกมาสามพวงแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเส้นแบ่งค่ะ เสร็จแล้วก็เริ่มตัดเส้นด้วยปากกาหัวม้าได้เลยนะคะ เป็นขั้นๆขั้นๆไปแบบนี้เลยนะ ทำต่อไปนะคะ จนถึงวงกลมตรงกลางเลย วงกลมตรงกลางก็จะทำเป็นหยักๆเหมือนดอกไม้แบบนี้ซ้อนกันนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้เลยเหมือนดอกรักสามดอก แล้วก็มีดอกกุหลาบด้านล่าง แล้วก็ลบเส้นดินสอได้เลยค่ะ ต่อมาปันจะเริ่มลงสีเลยนะคะ ปันจะลงแบบไม่ทั่วนะคะ ก็คือจะลงแค่ส่วนที่ถูกซ้อนไปนั่นเองนะ ปันจะเลือกใช้เป็นสีสี <laughs> สีเทาออกฟ้าๆนะคะ ระบายทั้งในวงด้านในนะคะ แล้วก็ตรงดอกรักด้วยนะคะ เสร็จแล้วตรงกลางเนี่ยปันจะเลือกเป็นสีชมพู แล้วเอาสีชมพูเข้มมาระบายแบบนี้ค่ะ อ่า หลังจากทำสีเข้มเสร็จตรงนี้จะเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็เติมสีเหลืองเข้มเข้าไปด้วยนะ แบบนี้นะคะ เอาสีเขียวเข้มมาระบายตรงกุหลาบแบบนี้นะคะ ทั้งสามดอกเลยนะ นี่ เสร็จแล้วก็ใช้สีแดงสามสีนะคะ ระบายสีละกลีบ สีละกลีบไปนะคะ นี่ สามกลีบนี้มันก็จะใช้เป็นแดงส้มๆนะ แบบนี้เลยนะคะ มันจะได้เหมือนแบบแบ่ง layer กันขึ้นมานะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ บ๊ายบาย